มาไงครับพี่อ๋อ อ๋อพี่กุ๊กถามเรื่องไก่ตัวนั้นหน่อยสิครับพี่ ตัวที่พี่ฝากผสมกุมารจีนนะครับ
ครับ
ไปไงมาไงครับพี่ไปเอาแม่สายไหนไปฝากของพี่โอครับ
ก็แม่ผมเองอะนะก็ที่พัฒนามาเหมือนที่บอก รู้อะแหละใช่ป่ะก็ชุดที่
ครับ
เห็นตีกันน่ะแหละนะ ก็เป็นลูกของเจ้าบีบีใช่ป่ะ
อืม ครับ
เอา บีบีเป็นบีบีบ้องลั่นปางเงิน นะครับเอาไปผสม
ครับ
เจ้า กุมารจีน
กุมารจีน
กุมารจีนเนี่ยพูดแล้วเล่ากันก่อนคือกุมารจีนเนี่ย ผมชอบตั้งแต่ตอนที่อยู่กับเสียขาวละ
ตอนที่ชนที่โชคสมนึกใช่ไหมครับ
ใช่ป่ะตอนนั้นเที่ยวแรกที่ตี ใช่เที่ยวที่โชคสมนึกเนี่ยผมไม่ได้ดูนะ
อืม
แต่ตอนนั้นอ่ะผมติดตามผมชอบเพชรกำไล
ครับ
คือผมชอบเพชรกำไลใช่ป่ะ
ฮะ
คันเนี้ยตอนนั้นยุคตอนนั้นช่วงนั้นเพชรกำไลเป็นซุ้มที่แข็งมาก
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือแพ้ยาก
แข็งแกร่ง
ใช่ป่ะ ใช่แล้วผมก็เอ๊ะเสียขาวไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนวะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ซุ้มใหม่ว่างั้นเถอะครับ
ผมก็สนใจไก่ตัวนี้ว่ะ ใช่แล้วเขาบอกว่ามันตี
แล้วก็กุมารจีนก็ใหม่ดีนะ
ใช่ใหม่ด้วยแล้วมันตีเขาบอกมันตีไม่ให้สู้เลยพี่ว่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะไก่ แล้วหลังจากนั้นผมก็ตามดูไก่ตัวนี้มาใช่ป่ะ แล้วหลังจากนั้นอีกเที่ยวหนึ่ง เพชรกำไลเขาเอาตัวมาแก้
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่ครับที่โชคสมนึก
แล้ว เพราะไก่ลักษณะเนี้ยผมเคยถ้าในอดีต ที่ตีกันแล้วเอาไก่มาแก้ผมจำเจ้าทองคำของพี่หน่อยเจ้าจอมได้ที่ตีเทิดไทยตัวดังพี่หน่อยตัวแรก
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมที่ซื้อตรงนั้นแล้วตีตรงนั้นที่นัดถัดมาตีเทิดไทยต่อ
อ่า
ใช่ป่ะ นั่นแหละแล้วผมก็เห็นไก่แบบเนี้ยคือแล้วมาเห็นไอ้ตัวเนี้ย คือไก่แม่งเขาเอามาดักทางตีเว้ย
ก็ไม่น่ารอดนะพูดถึงว่า
แล้วตีเที่ยวสองผม ใช่
ฮะ
ใช่ แล้วมันเป็นไก่ ผม
ให้ทุกวันได้ match look ที่ใช่ สไตล์ไหนก็ดูดี
กับ Uniqlo Polo Collection
ยูนิโคลโปโล
Uniqlo Polo มีสไตล์ได้ทุกวัน
มีสไตล์ได้ทุกวัน
ฮะ
ใช่ แล้วมันเป็นไก่ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งผมก็คนชอบไก่หน้าหงอนนะ
ครับ
ใช่ป่ะแล้วเที่ยวสองเนี่ยผมได้ดูไลฟ์สดได้ดูถ่ายทอดสดเต็มที่ใช่ป่ะ
อืม
ไก่มันเป็นไก่รายละเอียดครบมากเป็นไก่หน้าหงอนที่ชอบตีไก่ตีค้าง
ฮะ
คือมันระบบหลักเหลี่ยมว่าคือถ้าเราอะทำไก่หน้าหงอนมาโดยตลอดเราจะรู้เลยคือยุคเนี้ย แผลคอน้อยไล่ขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวมาก
ฮะฮะ
แล้วผมก็เห็นความโดดเด่นของกุมารจีนเนี่ยลูกรายละเอียดพวกเนี้ย คือมันมีครบในไก่ตัวนี้
มันเป็นไก่จุกจิกนะพี่จุกจิกตีมันยากนะไก่ตัวเนี้ยยุกยิกยุกยิกอะไรไม่รู้
ใช่ ตียากไก่ตียากใช่เป็นไก่บนมีหยุกมีดึงแล้วเป็นคือมีความเอกลักษณ์ของไก่หน้าหงอนแล้วเป็นคางด้วยมีหยุกมีดึง
ฮะ ใช่ครับ อ่า
คือไก่อย่างเงี้ยคือไก่สมัยใหม่
ยึกยักยึกยักก็ไม่รู้จะตีมันยังไงพี่มัน
ใช่ไหม ใช่
ดิ้นฮะ
นั่นแหละจนมันชนะเที่ยวนั้นอ่ะผมก็ หายหายละเพราะว่าเราเห็นเต็มตาหมดละใช่ป่ะส่วนเรื่องประวัติสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไปสืบเสาะอะไรนะใช่ป่ะเราชื่นชอบในไก่ตัวนี้ใช่ป่ะแล้วจังหวะเสี่ยโอเนี่ย
ฮะฮะ
เขาซื้อมาเขาใช่ป่ะขยายค่ายมาอยู่กับเสี่ยโอ
ใช่ครับ
ผมก็ ผมก็เลยอยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่แล้วด้วย
อืมพี่กุ๊กอยู่ตรงไหนนะตอนนี้
ใช่ป่ะ ผมก็เลยไปเลย ตอนนี้ผมอยู่พนมสารคาม ฉะเชิงเทรา
พนมสารคามฮะ
ฉะเชิงเทราผมก็ไปเลยจัดไปเลยไปฝากผสมเสี่ยโอ ก็ออกมาเป็นไก่ชุดนี้แหละครับ
พี่กุ๊ก พี่กุ๊กแม่สายเนี่ยครับมีความเกี่ยวโยงอะไรที่พี่กุ๊กบอกว่ากับทางคิงคองกับทางอะไรพวกนั้นนะครับ
อ๋อพูดถึงอะผมพูดคือก็ไก่แม่สายชุดพวกเนี้ยใช่ป่ะ
ครับ
อ่าพูดง่ายว่าไก่ในบ้านผมอะผมก็ทำมาบกก็น่าจะรู้ว่ามันก็มีตัวดีๆตัวดังๆเยอะ
มันโยงสายกันใช่ไหมพี่
ใช่ป่ะมันก็ มันก็โยงสายกันหมดอะเหมือนว่าไก่ในบ้านผมเอา อย่างชุดคิงคองผมเอาไปฝากผสมไก่ทอง
ครับ
ใช่ป่ะมันก็ออกมากลายเป็นในยอดชายตัวที่ล่าสุดที่ตามซื้อกันนะแต่เบ็ดเสร็จ
ที่เป็นร้านเนี่ยนะ
เสร็จแล้วผมขายไป1.2 ล้านแต่ผมขอไม่บอกว่าอยู่กับใครดีกว่านะเพราะไก่ตัวนั้นต้องไปตีต่อ
ครับ
ใช่ป่ะ
อ๋อ
ไก่ตัวนั้นต้องไปตีต่อแต่ผมขอไม่บอกว่าอยู่กับใครผมขายไป1.2 ล้าน
ครับ
ใช่ป่ะซึ่งมันก็เกิดจากแม่ไก่ชุดพวกนี้แหละมันก็ญาติญาติกันอ่ะ
อืม
ผมก็อย่างแม่ตัวเนี้ยที่เป็นกุมารจีนไอ้ผสมกับกุมารจีนเนี่ยที่ผมมาไปฝากแม่ตัวนี้ก็คือแม่ไก่ในบ้านคู่เกิดก็ยังไม่ได้ชนล้านชนแสนอะไรเลยคือแม่ตามสายที่ผมก็ใช้ทำแบ่งทุกคนไปอ่ะ
ครับ ฮะ ครับ พี่กุ๊กแล้วความโดดเด่นของสายพี่กุ๊กอะมันคืออะไรครับ
มันไม่ใช่ว่าอย่างนั้นใช่ป่ะแต่ ผม แม่มันเราจะอธิบายเป็นคำพูดมันไม่ออก
ความโดดเด่น ต้องมีความโดดเด่นสายของเราพี่ที่เขาชื่นชอบที่เขาบอกว่า นึกถึงไก่สไตล์นี้ต้องมาหาพี่เลยอย่างเงี้ย
คือถ้าผมนะ ไก่มันชนง่ายตีง่ายเอกลักษณ์ความเป็นไก่หน้าหงอนยังมีสูง
ครับ ฮะ
ใช่ป่ะการ
แข้งคม
แล้วก็ลูกค้างลูกรายละเอียดมันมีอ่ะใช่ป่ะ และสำคัญไก่พวกนี้เป็นไก่เร็ว
พี่ทำออกมา ครับพี่ทำออกมาเป็นสไตล์คล้ายๆกับไอตัวไอถ่านที่ผมซื้อพี่ใช่ปะ
ไก่ผมสุด ใช่ไอ้ฐานนะไอ้ฐานเนี่ยกับแม่ตัวเนี้ยก็เกิดจากพ่อตัวเดียวกัน
อ่า อืม
ไอ้ฐานของบกนะ
ครับ
แล้วก็ดาราเอกของพี่หน่อยก็เกิดจากพ่อไก่ ดาราเอกของพี่หน่อยก็เป็นพ่อเดียวกับของแม่นี้ครับ
ฮะฮะฮะ
ไก่ช่วงเนี้ยเกิดมาจากพ่อตัวนี้เลย
คิงคองด้วย
คือเจ้าบีบีเนี่ย
คิงคองของซุปเปอร์เจียงด้วย
คิ งคองซุปเปอร์เจียงเกิดจากอีกพ่อหนึ่ง
ครับ
แต่แม่ คิงคองพ่อเป็น แปดแม่เป็นบิ๊ก กัปคู่เกิดทศพลไก่บี
ครับ
ไก่มันเป็นญาติกันหมดอ่ะ
อ๋
บกไก่มันเป็นญาติกันหมด
อ พัฒนาจากเครือญาติ
ไก่มันเป็นญาติกันหมดแต่เพียงแต่ไม่ใช่เป็น เป็นพัฒนาแบบถ้าพูดภาษา ที่เขาอินเตอร์เขาเรียกอะไรลายบิดเหรอ
ลายบิดลายบิดฮะ
ลายบิดใช่ป่ะญาติพี่น้อง
ฮะ ครับ
มันจะเป็นระบบนั้นครับ จะเป็นระบบนั้น
อืม แล้วแม่ไก่
ซึ่งทางผมเนี่ยผมคุย
ครับแม่ไก่ที่เอามาฝากผสมเนี่ยชื่ออะไรพี่แม่ตัวนี้ครับเผื่อคนจะได้ติดตาม
แม่พลอยจันทร์
แม่พลอยจันทร์แม่พลอยจันทร์
แม่พลอยจันทร์และนี่ ผมจองล็อกเสี่ยโอไว้แล้ว
ครับ
ผมจองล็อกเสี่ยโอไว้ไปทำคอกน้องแต่ครั้งนี้ผมเปิดจองไปสองคู่คู่ละแสนจองเต็มไปหมดแล้ว
ครับ แล้วแม่พลอยจันทร์เนี่ยเคยให้ผลงานจ่ายลูกหรือว่าคู่เกิดมันเป็นยังไงบ้างพี่ถึงเอามาไว้ใจแม่นี้ให้เอามาผสมกุมารจีนครับ
คือคู่เกิดก็ชนเงินหมื่นนะชาตรีพันล้านเที่ยวเดียว22,000มีตัวผู้อีกตัวหนึ่งชนะที่บุษบา
ครับ
อันกันหน่อยคนขอซื้อกลับมาตุยซะ
อ๋อ
คนขอซื้อกัน50,000กลับมาแล้วตุย
ครับ พี่
แม่คู่เกิดตัวเนี้ยนะ
ครับ
เก่งจัดแต่จะเป็นไก่หน้าหงอนแข้งหน้าเยอะปากเร็วตีเยอะอันนึงราคา20ละไก่อ่ะคู่เกิดแม่มันนะ
อืม ครับ
ตีที่สนามบุษบาส่วนแล้วกลับมาตุยใช่ไหมครับ ส่วนข้อก่อนหน้าของแม่นี้ ผมปล่อยปี้กับไก่หนุ่มไม่มีไฟ
ครับ
จ่ายลูกออกมาชนะเทิดไทย 44,000 แล้วเที่ยวถัดมาชน
อืม
202,000 เสมอ
ครับ
อยู่กับเอ็มเพชรหนองเวียงมั้ง นะครับคืออันนั้นน่ะไก่หนุ่มโนเนมเลยครับกับแม่เนี้ย คือตอนเป็นสาว ใช่ป่ะอยู่เล้าเดียวกันพูดง่ายๆไม่ได้ตั้งใจผสมหรอก
อ๋อ ครับ
ได้ลูกไว้ของไอ้แม่เนี้ยใช่ป่ะ นั่นแหละ ลูกตัวแรกของมันก็อยู่กับเอ็มเพชรหนองเวียง
อืมคือจ่ายลูกเป็นสไตล์หน้าหงอนปากไวอะพี่
นะครับ ก็ตีเทิดไทย เป็นไก่หน้าหงอนปากไวมีคางเตะเยอะ
ครับ อื
แม่เนี้ยนะ
ม
แล้ววันนั้นผมจะไปฝากผสมเสี่ยโอ ผมก็เลยอยากได้แม่ชุดใหม่ๆหน่อยเพราะบุ๊กบิ๊กกงบิ๊กกัฟแม่ที่แม่ตัวจ่ายลูกชนะล้านผมอะ
ครับ
ผมก็รู้ว่ามันดีใช่ป่ะแต่ผมอยากได้อะไรใหม่ๆมากองไว้ในมือเราเพื่อจะไว้ไปต่อ
มันเลือดเก่าอะเนาะ ครับ
ใช่ป่ะผมก็ต้องไปมองเป็น บีบีบ้องลั่นปังเงินชุดนี้เป็นไก่ถือว่าเป็นเลือดใหม่ของเรา
ฮะฮะฮะ
ผมว่าหยิบตัวนี้ไปก็หยิบตัวนี้ไปก็ออกมาเป็นชุดนี้อีก
อืม
ครับแบบนี้แหละ
เข้าใจเข้าใจครับก็เลยเอาเป็นแม่นี้แล้วแล้วแม่นี้ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
ใช่ 6 ตัว
หกตัวเป็นตัวผู้กี่ตัวครับ
6 ตัวผู้ 3เมีย3
ตัวผู้สามตัวเมียสามเอามาจากพี่โอตอนอายุประมาณกี่เดือนพี่
2.5 เดือนนะพี่โอส่งไก่ 2.5 เดือนแต่ฟาร์มโอขอบอกไว้ก่อนนะต้องยอมรับแกอย่างหนึ่ง
ครับ
ฟาร์มแกส่งลูกไก่ถือว่าสวยมาก
อ๋ออายุกำลังดี
อายุกำลังดีแล้วก็อวบอ้วนเอามาเลี้ยงต่อไก่ผมเอาทั้งหมด
ครับ
รอดทุกตัว
พูดง่ายๆว่าแข็งแรงสมบูรณ์เอาไปแล้วเลี้ยงขึ้นมือ
สมใช่เป็นฟาร์มที่ส่งลูกไก่สวยมากครับ
ครับก็เห็นบางคนเห็นบางคนที่เป็นเพื่อนสนิทกับพี่โอบางคนก็ฝากไว้จนโตที่ฝากผสมครับแล้วก็เลี้ยงตีด้วยอย่างเงี้ย
ใช่
ครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ผมยังคิดเลยว่าผมยังจะไปสืบเลยว่าเขาใช้อาหารอะไร
อืมพี่กุ๊กแล้วหกตัวเนี่ยออกมาโตหมดแล้วใช้ได้หมดใช่ไหมพี่
<laughs> ไก่ก็สวยลูกไก่ก็สวย เก่งทั้ง3 ตัว
ครับ
อีกตัวหนึ่งคนให้ผม100,000
ฮะ
อีกตัวหนึ่งอะนะไอโซโบหลุดอยู่ตัวนั้นผมก็ชนะเที่ยวหนึ่งเสมอเที่ยวหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมตัวนั้นเขาให้ผม100,000แต่ผมก็ไม่ขาย
มันมีชื่ออะไรบ้างพี่
และอีกตัวหนึ่งไอเป็น มีชื่อเจ้าโซโบตัวหนึ่ง
ครับ
เจ้าเป็นหนึ่งตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกาดำออกเยียตัวเดียวคือ
อ๋ออีกาดำนี่คือไอตัวล้านใช่ไหม
ไออีกตัวล้านเป็นเยียดำตัวเดียวของพี่น้อง
ครับ
อีก2 ตัวจะออกเป็นสาดำ
อืมสาปลายสร้อยดำ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาคงจะออกตีก็คือจะเป็นหนึ่งอีกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ กำลังทำเนื้อทำตัวอยู่ไก่มันค่อมถามว่าไก่ชุดนี้อายุยังน้อยนะ
ไก่อายุ กี่เดือนพี่ 11 ได้ไหม
อายุยังน้อย น่าจะชน12 เดือนนะแต่ ผมเตะเก่งผมก็ทับลูกไว้ตั้งแต่ตอน7 เดือน6-7 เดือนผมดู คือด้วยความว่า เราก็มั่นใจในสายตาเราอะเนาะ
ครับครับ
ใช่ป่ะเป็นหนุ่มปุ๊บสวยเยียๆเฮ้ยมึงทับไว้ก่อนเลย
อ่าสายเลือดดีด้วย
ทับไว้สัก 7-8 แม่
ฮะฮะ
ทับไว้ก่อน 7-8 เดือนเพราะยังไงเราก็ต้องใช้สายเลือดทุกวันนี้ เหมือนที่คนก็พูดกันอะ สายอย่างเดียวไม่ได้สายตาด้วยมันคู่กันของอย่างนี้มันก็เรียกว่า
ครับ
คุณก็ต้องกล้า เชื่อในสิ่งที่คุณคิดและก็สิ่งที่คุณทำมาคุณจะไปรอดูตีอย่างเดียวคุณก็ไม่ทันเขายุคนี้
มา ต้องกล้าตัดสินใจ ถูกครับ
ใช่ป่ะ
ถูกครับ
ใช่ป่ะยุคนี้
พี่กุ๊กแล้วก็ผมถามหน่อยคนฝากถามมาเนี่ยอย่างเราเอาลูกไก่มาจากพี่โอครั้งแรกเนี่ยหกตัวพี่แวะวัดไหนให้หลวงพ่อเจิมก่อนไหมเพราะว่ามันออกมาได้ดิบได้ดีทุกตัว หรือยังไงเหมือนเขาออกรถใหม่ไหม
พูด มันผมว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากสายพันธุ์นะเสียบอก
อ๋อมาจากสายพันธุ์ไม่เกี่ยวกับพระนะ
สาย พันธุ์สำคัญสุด ไม่เกี่ยวโต
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเค
<laughs>
อ๋อแล้วก็
ผมว่าสายพันธุ์
พี่กุ๊กครับตัวอีกาดำเนี่ยตอนที่มันมาเตะครั้งแรกเนี่ยมันเป็นเตะเป็นไก่สไตล์ไหนครับพี่
หยุบยิง ยุบยิงหน้าหงอนหน้าคางดึงจังหวะครบเครื่องไก่อะเตะครั้งแรกผมว้าวอะ
อ๋อ เป็นไก่เดินหรือไก่ถอยพี่
ใช่ป่ะ เป็นไก่คุมได้ทั้งสองจังหวะ
เป็นยืนยืนเป็นยืนยืนคุมว่างั้นเถอะเขาถอยก็เดิน
ไม่ยืนคุมไม่ยืนคุมเป็นไก่เตะเตะแล้ว จ้องขยับขยับยิงยิงขยับดึงเขาบุก
ฮะ
ดึงรับหน่อยเดียวแล้วตี
แต่ว่าไม่ได้บุก
คือเป็นไก่เป็นไก่
ครับ
ไม่ใช่เป็นไก่บุก
ไม่ได้บุกรอบเร็วเหมือนมังกรไฟไม่เหมือนใช่ไหมฮะ
เป็นไก่จังหวะ พูดง่าย ไม่เหมือนจะ
ฮะ
ตัวอีกานี่จำ
จะนิ่งๆกว่าหน่อย
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่ใช่ป่ะที่เห็นกันอ่ะสไตล์นั้นเลย
อ๋อ อ่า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 ครับ
สไตล์นั้นเลย
อันนี้คือชนะมากี่เที่ยวแล้วพี่ทั้งหมด
ตีเที่ยวเดียวแล้วก็ตามกันโอ้โห
เนี่ยนะไอ้ไฟ 2,200เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ตีข้างละ 2,000 4,400
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่กุ๊ก
ชนเมื่อเดือนที่แล้วละมั้งไก่อ่ะประมาณเดือนที่แล้วแล้วพอตีกลับมาถามซื้อกันจนว่าผมบอกหยุดก่อนเอากลับไปปี้ลูกไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดใจอ่อนขึ้นมา
นะ
ขายไปแล้วตายแล้วนึกออกปะ
อ๋อทับลูกไว้ก่อน
ผมไม่เรื่องของเรื่องผมหยุดตีเพื่อปี้อ่ะนึกออกว่าไก่อ่ะ
ฮะฮะ มันต้องดีจัดของมันแหละ
เพราะว่าเรา กับตัวที่แล้วละผมก็ไม่ขายโดนบุกถึงบ้านล้อมซ้ายล้อมขวา 4-5 คน หันไปหันมาทีนึงเหลือแต่ตังไก่ไปแล้ว
อ๋อ
1.2 ล้าน มานอนคิดผมก็คิดไม่ได้มีอยู่ในสมองเลยว่าจะขายเราไม่ได้มีคิดอยู่ในสมองเลยว่าจะขายพอไก่ย้ายไปแล้ว
ไม่ได้ทับไปเลยใช่ไหมพี่
นอนไม่หลับ
เข้าใจครับพี่กุ๊กแล้วถามหน่อยไก่ตัวเนี้ย
มันนอนไม่หลับ
กรรมสิทธิ์หกตัวนี่คือของใครของพี่กุ๊กคนเดียวเลยปะ
ก็
หรือว่าหจก
ผม ไม่หอจกรนะผมทำพูดง่ายๆอ่ะ กับน้องคนหนึ่งต้อมพี่ต้อม
ครับ
เมืองจันทร์ผมไปฝากมาผมก็เอาต้อมผมเอาไปเก็บแม่ไก่ไปสองแม่
ฮะ
เอาตัวผู้ไปตัวหนึ่งผมเอาตัวผู้มาสองตัวเมียไว้หนึ่ง
ครับ
ใช่ป่ะ จะซื้อจะขายอะไรไปกันทั้งหมดก็ผมก็สองคน
อืมเอาแล้ว
ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วพี่อาร์ตอะครับ
50-50 50-50ปรึกษากัน
ครับแล้วพี่อาร์ตอะครับ
พี่อาร์ตไหน
พี่อาร์ตผมยาว
พี่อาร์ตผมยาว เพื่อนที่สนิทวันนี้ก็เจออยู่
อ๋อ
ห้วยปาก
นึกว่าเป็นเจ้าของ
โอ้ย
ฮะ
แซวเสียอาร์ตซะแล้ว
แล้วพี่กุ๊กคิดว่าไงครับราคามันยังไม่ถึงใจหรือว่าเราจะขอเอาเก็บไว้สักหน่อยหรือว่ายังไงครับ
เอางี้บอก หลังจากผม บอกคุยโทรคุยกับเต้าว่าผมไม่ได้แบ่งนะ
ครับ
มีคนโทรมาให้ผม1.5 ล้าน
อ๋อ
อันนี้พูดเลย
ฮะฮะ
มีคนโทรมาให้ผม1.5 ล้านแต่ผมไม่บอกว่าใครนะ
ครับเข้าใจครับ
แต่ผมก็ไม่ได้แบ่ง มีคนโทรมาระหว่างที่ผมขับรถกลับมาหลังจากบก.วางสายผมใช่ป่ะที่โทรคุยกันรอบแรก
อ๋อ ครับ
ผมขับรถกลับมามีฟาร์มโทรหาผมให้ผม1.5 ล้าน
เบิ้ลให้เลย
แต่ผมก็ไม่ได้แบ่งครับ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นแสดงว่าตอนนี้เงินยังไม่มีความหมายก่อนขอเป็นสายเลือดที่ทับไว้ก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่นี่แหละปัจจัยสำคัญเลยใช่ป่ะแล้วผมเองผมก็ทำในมุมของผมอะใช่ป่ะพี่ๆน้องๆหรือคนที่เขาติดตามหรือที่เขาเอาพัฒนาสายเราอะ
ฮะ ครับ
เขาก็รอจิ๊กซอว์ตัวเนี้ยไปแต่งเติมของเขาต่อกัน
อ๋อ ฮะ
ถูกป่ะ
เรื่องของเรื่องคือพี่กุ๊กผมรู้จักพี่กุ๊กมาเป็น10 ปีแล้วนะ พี่กุ๊กพัฒนามาเป็น10
ใช่
ปีแล้วนะใช่ไหม
โอ้โหล่อไป14 ตั้งแต่ KNC
สิบกว่า ครับเพราะว่า
10 กว่าเกินครับ
หลังจากที่ออกจากพี่แจ็คมาทรงพลมา
ใช่
ครับก็13 ปีได้
ใช่
และจากนั้นพี่ก็พัฒนามาเป็นของพี่อย่างเดียวพยัคฆ์เมคาอย่างเดียว
ใช่เมคาพยัคฆ์
เมคาพยัคฆ์
พัฒนามาเอง
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้พี่กุ๊ก
ไก่ชุดนั้นถ้าเราให้ฟังนะ
ครับ
ไก่ชุดนี้ มีเหล่าก้อมาใจไก่ชุดนั้นน่ะ ตัวเดียวเลยคือเจ้างาดำKNC
งาดำ ใช่
ต่อยอดมาจนเป็นทุกวันเนี้ยก็น่าจะประมาณ20ชั้นเลือดแล้วมั้งไก่อ่ะ ไม่ได้ว่าพูดเอา
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าพูดเอาเท่นะจริงๆใช่ไหมบอกก็รู้อยู่
เข้าใจครับ ก็มันให้ลูกดีไงงาดำอ่ะ ครับก็มันให้ลูกดี
ไก่มันพัฒนามาจนชั้นเนี้ย20ชั้นเลือดแต่ยังมียืนแกนด้วยสายเลือดตัวนั้นมาจนทุกวันเนี้ย 13-14 ปีอ่ะ
ครับ ยังเป็นไก่ยืนยืนเฝ้าเฝ้าหน้าหงอนได้นะค้างได้ปากไวๆเนี่ยนะ
แล้วมันไก่พวกเนี้ยมันเอื้อในการจะต่อไปเป็นไก่ร้อยล่างร้อยบนมันเป็นไก่ทำง่ายใช่ป่ะ
อ๋อ เป็นหัวเชื้อเป็นสารตั้งต้น
เป็นหัวเชื้อเอาเข้ากับแม่คาง
ครับ
มันก็เป็นไก่ที่คนได้2ตำแหน่ง
อืม
ใช่ป่ะเอามาเข้ากับอย่างกุมารจีนเป็นไก่ฉลาดฉลาดมีหยุกมีดึงมีโยนมียัด
ครับ
ใช่ป่ะมันก็ทำได้ดีจ่ายลูกออกมาได้ดี
อืม แล้วพี่กุ๊กทุกวันนี้เมคาพยัคฆ์ของเราเนี่ยลูกไก่เริ่มต้นคู่เท่าไหร่
ถามว่ามันก็แล้วแต่แม่อะนะเอายืนพื้นที่ตัวผู้
เริ่มต้นที่สตาร์ทเท่าไหร่
เอาคู่ละ6,000 บาท
คู่ละ6,000 บาทแล้วก็ไก่หนุ่มล่ะครับพี่
ใช่ ไก่หนุ่มผมก็มีสตาร์ทอยู่ประมาณเอาราคาที่เจอบ่อยๆอะนะ
ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่ม6-7 เดือน
7,500 7,500ราคาที่สตาร์ทบ่อยๆอะนะ
อ่ะ
อยู่ประมาณนี้ rate ที่ผมขายน้องๆไปหรืออย่างเอาพูดง่ายๆอย่างคิงคองเนี่ยไปชนะล้านน่ะ
ครับ ฮะ
ไก่ตัวนั้นขายไปจากผม9,000 บาท ชนะล้านสองเที่ยวสามเที่ยวน่ะ
อืม ครับ
ออกจากผมไป9,000 บาทดาราเอก 10,000 11,000หรือหมื่นหรือ10,000นี่แหละดาราเอก
ดาราเอกเป็นไก่คัดแล้วหรือว่าเป็นไก่วัดดวงครับ
ของพี่หน่อย คัดทุกตัว
เอาคัดทุกตัว
คัดไปแล้ว
ฮะฮะฮะ
คัดแต่ไม่ได้แบบไม่ใช่แบบคัดทำตัวเป็นไก่แบบโฉบดู
คัดดูแวว
โฉบดูแวว
ฮะ อ๋อ
ใช่ป่ะนั่นแหละผมก็แบ่งไป
ก็เริ่มต้น
หรือจะเป็นไอ้ฐานไอ้ฐานเนี่ยของไอ้ฐานเนี่ย ผมให้ฟรี
ครับ แล้วก็
ผมให้น้องมันไปฟรี
แล้วก็แบงค์มาขายผม350,000
<laughs>
ก็เต็มใจซื้อพี่เก่งไงเต็มใจซื้อครับ
ซื้อตามเห็น
ใช่ครับซื้อตามเห็น แล้วลูกไก่6,000ไก่หนุ่มเริ่มที่7,500ตัวเมียตัวเมียพี่เผื่อใครจะเอามา
อ่า ไม่แต่ถ้าแต่พูดก่อนว่าถ้าเป็นชุดอีกาคงไม่ได้ขายราคาแบ่งราคานี้น่าจะแพงกว่านี้เพราะอีกาตอนนี้
ครับเข้าใจครับ
คือพูดง่ายๆว่า ของแรงอะเนาะใช่ป่ะเป็นที่ต้องการใช่ป่ะ
เข้าใจครับพี่ เราไม่ได้ขายตลอด
อ่า
ครับไม่ได้มีตลอด
ใช่ ใช่เราไม่ได้มีตลอดแล้วเราบวกกับถ้าเป็นแม่คู่ตัวคู่ตัวคู่แล้วเพราะทุกวันเนี้ย
ครับ
ส่วนหนึ่งคนที่ต้องการชุดแบบเนี้ย
ครับ
เยอะ ใช่ป่ะแม่ตัวคู่ไงพี่
เอาไปตั้งสายตั้งเรา
ใช่เขาต้องการเอาไปอัพกับพ่อตัวที่เขาชอบ
ครับ
ใช่ป่ะ
อืม ราคา
ปุ๊บชั้นเดียวเขาอยากประสบความสำเร็จเลยไง
ครับใช้เงินซื้อความสำเร็จก่อนใช้ทางลัดก่อน
ใช่ใช่ใช่
ฮะเราทำไว้ให้แล้ว
อันนั้นก็ค่อยมาคุยกันใช่ป่ะ
ส่วน เบอร์โทรติดต่อครับพี่กุ๊ก
095
095ครับ
542 3124
5423124ครับแล้วก็ Facebook ก็
ครับ
ใช้ชื่ออะไรครับ
กุ๊ก
ครับ
กุ๊กวีระชัยภาษาอังกฤษครับ
K O O K
KOOK
ครับ
ใช่ครับกุ๊กวีระชัย
ได้ เดี๋ยว พี่กุ๊กผมอัดตรงนี้หน้าจอแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตโพสต์ลงเฟซแล้วกันคนจะได้รู้เรื่องราวเรื่องของสายพันธุ์ให้มันชัดเจนครับคนพัฒนาสายพันธุ์จะได้ตามเอาได้อย่างถูกต้องครับพี่เพราะบางทีพูดกันไปต่างๆนานามัน
ครับครับ
ของเราชัดเจนกว่าเพราะว่าผมคุยกับเจ้าของ ฮะ
อืมอืมอืม
ได้พี่กุ๊กขอบคุณมากเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมโทรหาครับพี่กุ๊กขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ